สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวญโนทัย ปิ่นทอง เป็นนักศึกษาคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม หลักสูตรวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะและโครงข่าย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ศูนย์สุพรรณบุรีค่ะ วันนี้จะมานำเสนออุปกรณ์ที่มีชื่อว่ารีเลย์นะคะ รีเลย์คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในวงจรควบคุมอัตโนมัติ ทำหน้าที่เปรียบเสมือนสวิตช์ที่ใช้แรงดันไฟฟ้าในการเปิดและปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าเพื่อควบคุมวงจรต่างๆค่ะ หลักการทำงานของรีเลย์นะคะ รีเลย์จะทำงานโดยการป้อนกระแสไฟฟ้าให้กับขดลวด เพื่อเปลี่ยนแรงดันไฟฟ้าให้เป็นพลังงานแม่เหล็กสำหรับใช้ดึงดูดหน้าสัมผัส ให้เปลี่ยนทิศทางการไหลของไฟฟ้า เพื่อควบคุมการจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ต่างๆ คล้ายกับสวิตช์เลยค่ะ ส่วนประกอบสำคัญของรีเลย์นะคะ หนึ่งก็คือขดลวดหรือว่าคอยล์ก็คือตรงส่วนนี้นะคะ ทำหน้าที่รับแรงดันไฟฟ้าจากวงจรควบคุมหรือ control เพื่อเหนี่ยวนำกระแสไฟฟ้าให้เปลี่ยนเป็นพลังงานแม่เหล็ก ในการทำให้ดึงดูดหน้าสัมผัสค่ะ สอง ก็คือหน้าสัมผัสหรือว่า contact นะคะ ก็คือส่วนนี้นะคะ ทำหน้าที่เสมือนสวิตช์ที่กำหนดทิศทางการจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับอุปกรณ์ที่เราต้องการค่ะ จุดต่อใช้งานมาตรฐานในวงจรนะคะ หนึ่งเลยก็คือจุดต่อ เอ็น ซี ก็คือจุดนี้นะคะ ย่อมาจาก normal close หมายความว่าปกติปิด ก็คือว่าถ้าหากไม่มีการจ่ายไฟให้กับขดลวดของเรานะคะ หน้าสัมผัสจะเชื่อมต่ออยู่กับจุด C ก็คือนี่นะคะ โดยทั่วไปนะคะ เรามักจะต่อจุดนี้เนี่ยเข้ากับอุปกรณ์ที่เราต้องการให้ทำงานอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ จุดที่สองนะคะ ก็คือจุด เอ็น โอ ย่อมาจาก normal open หมายความว่าปกติเปิด ก็คือว่าถ้าไม่มีการจ่ายไฟให้กับขดลวดหรือว่าคอย หน้าสัมผัสจะไม่เชื่อมต่อกับจุด C นี่นะคะ โดยทั่วไปนะคะ เรามักจะต่อจุดนี้เข้ากับอุปกรณ์ที่เราต้องการให้ทำงานในเวลาที่จำกัดค่ะ จุดต่อไปนะคะ ก็คือจุด C ย่อมาจาก common หมายถึงจุดร่วมที่ต่อมาจากแหล่งจ่ายไฟนะคะเรามาดูตัวอย่างการทำงานของรีเลย์กันบ้างนะคะ รูปที่หนึ่งนะคะ ในสภาวะปกติไม่มีการกดสวิตช์ แบตเตอรี่ก็จะไม่จ่ายไฟให้กับขดลวดหรือว่าคอยล์ ทำให้ไม่เกิดการเหนี่ยวนำหน้าสัมผัส จึงอยู่ในสภาวะปกติปิด จึงทำให้หลอดไฟติดนะคะ ตามรูปเลยค่ะ รูปที่สองนะคะ เมื่อเรากดสวิตช์แบตเตอรี่ตัวนี้นะคะ ก็จะจ่ายไฟให้กับขดลวดของเรา หรือว่าคอยล์นั่นเอง จะทำให้เกิดการเหนี่ยวนำส่งผลให้หน้าสัมผัสเนี่ยเปลี่ยนสถานะจาก เอ็น ซี เมื่อกี้นะคะ มาเป็น เอ็น โอ หมายความว่าปกติเปิด ทำให้ไฟตรงเนี้ยดับค่ะ อันนี้คือรูปตัวอย่างของรีเลย์นะคะ ก็จะมีขาคอยหรือว่าขดลวดที่เราได้ดูไปเมื่อกี้ แล้วก็ขา เอ็น โอ ขา เอ็น ซี แล้วก็จุด C หรือว่าขา common ค่ะ อันนี้ก็จะเห็นชัดกว่านะคะ เป็นขดลวด เป็นจุด C จุด common ขา เอ็น ซี แล้วก็ขา เอ็น โอ อันนี้เมื่อเรากดสวิตช์ค่ะ จุด C ก็จะเปลี่ยนหน้าสัมผัส นี่ เป็นตัวอย่างการต่อวงจรของรูปเมื่อกี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือ คอยหรือว่าขดลวดของเรา ก็คือขา เอ็น ซี ขา C ขา เอ็น โอ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เลยค่ะ โอ้ย ต่อไปเรามาดูประโยชน์ของรีเลย์กันบ้างนะคะ หนึ่ง ทำให้ระบบส่งกำลังมีเสถียรภาพสูง โดยรีเลย์นะคะ จะตัดวงจรเฉพาะส่วนที่เกิดผิดปกติออกเท่านั้น ซึ่งจะเป็นการลดความเสียหายให้แก่ระบบน้อยที่สุดเลยค่ะ สอง นะคะ ก็จะลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมส่วนที่เกิดผิดปกติค่ะ สาม จะลดความเสียหายไม่เกิดการลุกลามไปยังอุปกรณ์อื่นๆค่ะ สี่ นะคะ ทำให้ระบบไฟฟ้าไม่ดับทั้งระบบเมื่อเกิด fault ขึ้นในระบบค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามคลิปต่อไปของช่องเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ